ดวงเดือนมีนาคม 12 ลัคนาจะยังไงมาดูดวงกันจ้า ลัคนามีน ลัคนามีนดาวเจ้าตัวเป็นดาวพฤหัสนะคะ เดินหน้าแล้ว เพราะฉะนั้นจะมีความรู้สึกว่าทุกอย่างมันสำเร็จง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการงานหรือการเรียนก็แล้วแต่พฤหัสแปลว่าการเรียนเนาะ เพราะฉะนั้นดาวพฤหัสมันเดินช้า มันเพิ่งเดินหน้า เราจะมีความรู้สึกว่าชีวิตมันค่อยๆราบรื่นขึ้น มันค่อยๆดีขึ้นนะคะ ใครที่พยายามเรียนรู้หรือ หางานใหม่ๆ งานเสริมอะไรแบบนี้ค่ะ ที่เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียทำไปเรื่อยๆนะ มันจะดี ดาวเจ้าตัวเราอยู่สหัชชะ แล้วก็อยู่กับดาวมฤตยูแปลว่าออนไลน์ ใครที่พยายามทำงานเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือเป็นอะไรแบบนี้ค่ะ ที่มันต้องใช้ชื่อเสียง หรือการที่เราเป็นที่รู้จักพยายามทำไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีนะคะ ดังแค่ไหนดีขนาดไหนแล้วแต่พื้นดวง แต่ว่าถ้าดาวโดยรวมขึ้นแบบนี้มันแปลว่าสิ่งที่เราทำเกาะกับโซเชียลมีเดียเอาไว้เกาะกับความออนไลน์เพราะดาวมฤตยูแปลว่าออนไลน์มันจะทำให้เรามีชื่อเสียงขึ้นได้ค่อนข้างง่ายนะคะ ในเรื่องของสุขภาพ เดี๋ยวดาวอริจะย้ายมาทับลัคนา ตั้งแต่วันที่ 14 เป็นต้นไป เพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่ 14 ระวังพวกแบบเป็นไข้กินอาหารรสจัดแล้วอาหารเป็นพิษหรืออะไรแบบนี้ค่ะจะจุกจิกจุกจิกนิดนึง แล้วก็ ใครขับรถระวังนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าช่วงไหนเนาะมันจะเป็นช่วงที่เราค่อนข้างใจร้อน เดี๋ยวดาวอาทิตย์มาทับลัคนาตั้งแต่วันที่ 14 ค่อนข้างใจร้อนแล้วก็มันจะหงุดหงิดง่ายนะคะ แต่เรื่องงานอ่ะประสบความสำเร็จง่ายกว่าช่วงเดือนที่แล้วเยอะเลยนะคะ เรื่องการเงินจริงๆยังโอเคอยู่ มันจะมีโชคดีเรื่องการเงินปลายเดือนนะคะ วันที่1ถึง10 งานประสบความสำเร็จดี วันที่11ถึง20 อันเนี้ยหงุดหงิดง่าย จุกจิกกับคนอื่นได้ค่อนข้างง่าย มีปากเสียงค่อนข้างง่าย แล้วก็ระวังพวกเอกสารสัญญา ใครก็ตามที่สัญญาอะไรเราไว้ยิ่งสัญญาปากเปล่าอ่ะ ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งคาดหวังอะไรมากกับสัญญาที่มันยังไม่เป็นรูปเป็นร่างนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือระวังซ่อมรถ ช่วง 11ถึง20 21ถึง30 จะเป็นช่วงที่เราประสบความสำเร็จง่ายมาก มีโชคดีเรื่องการเงินเพราะฉะนั้นช่วงนั้นค่อนข้างดีค่ะ แล้วก็ popular เสน่ห์แรงด้วยนะคะ แต่เสน่ห์ของ ลัคนามีนอะดาวคู่มันเป็นนิด คู่เป็นประกันนิด ประแปลว่าไม่มั่นคง นิดแปลว่าอ่อนกำลัง ใครที่เข้ามาจีบช่วงนี้อะค่ะ ยิ่ง 21ถึง30ไปช่วงเสน่ห์แรงอะ จะมีความเป็นคนคุยที่ไม่มั่นคง จะมีความไม่สม่ำเสมอ ไม่มั่นคง หรือว่ามันไม่ได้พัฒนานะคะ แล้วก็ระวังซ้อนๆด้วยนะคะ ส่วนคนที่มีคู่เราจะรู้สึกว่า คู่พูดไปเรื่อยเลยอะสัญญาเราไปเรื่อยแล้วก็ไม่ทำเดี๋ยวก็บอกว่าอยู่ที่นี่แต่จริงๆไม่ได้อยู่มันจะทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจในความสัมพันธ์แล้วก็ไม่มั่นใจ ในตัวคู่เราอะค่ะเพราะฉะนั้นพยายามปรับความเข้าใจหรือว่าถ้าเราไม่ค่อยมั่นใจอะพยายามดูว่าแบบระวังคู่นิดนึงอะคู่เสน่ห์แรงแค่นั้นแหละนะคะ